สวัสดีค่ะ นักเรียนมาเจอกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการย่อความนะคะ การย่อความ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ว่าการย่อความเนี่ยมีขั้นตอนมีวิธีการมีหลักการอย่างไรนะคะ แล้วให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ ในที่นี้นักเรียนสามารถเปิดหนังสือภาษาพาทีนะคะ เรื่องของประชาธิปไตยใบกลางประกอบไปด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
รู้จักกับภาษาพูดและภาษาเขียนกันไปแล้ว เรามารู้จักกับการย่อความกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาดูเลยค่ะ ระหว่างที่ท็อปกำลังดูโทรทัศน์อยู่เพลินๆ พิมพ์ก็ส่งเสียงดังขึ้นมา โอ๊ยยาวจังเลย
เป็นอะไรไปพิมพ์ เอะอะโวยวายเสียงดัง
นี่ไงพี่ท็อป เนื้อเรื่องยาวมากๆ พิมพ์อ่านไม่หมดหรอก
โอ้พิมพ์ มา เดี๋ยวท็อปย่อความให้ ง่ายนิดเดียวเอง
ย่อยังไงเหรอ ง่ายนิดเดียว ว่าแต่ย่อความคืออะไรเหรอ
การย่อความคือการนำใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงเป็นสำนวนของตนเอง โดยตกแต่งถ้อยคำสำนวนให้กลมกลืนเป็นเรื่องเดียว หากข้อความหรือเรื่องที่นำมาย่อความเป็นข้อความสั้นๆ ให้เขียนย่อหน้าเดียว ตามเนื้อหาสาระของเรื่อง และระบุที่มาของข้อความหรือเรื่องที่นำมาย่อตามประเภทของเรื่อง ซึ่งการย่อความส่วนใหญ่จะมีสองย่อหน้า คือย่อหน้าที่เป็นส่วนต้นทำหน้าที่ระบุที่มาของเรื่องที่นำมาย่อ และย่อหน้าที่เป็นส่วนเนื้อเรื่องจ้า ถ้าอย่างนั้นเรามาดูส่วนต้นของย่อหน้ากันก่อนเลยดีกว่า เราสามารถแยกตามประเภทของเรื่องได้คือ ประเภทแรกคือ นิทาน นิยาย พงศาวดาร และหนังสือทั่วไป เริ่มจากเขียนย่อคือชื่อประเภท เรื่องคือชื่อเรื่อง ผู้แต่งคือชื่อผู้แต่ง จากคือชื่อหนังสือ สุดท้ายคือความว่านั่นก็คือเนื้อเรื่องที่ย่อจ้ะ ประเภทจดหมาย ประกาศ คำสั่ง และแถลงการ เริ่มจากการเขียนย่อคือชื่อประเภท ของคือชื่อผู้เขียนผู้ลงนามหรือหน่วยงาน เรื่องคือชื่อเรื่อง ลงวันที่ เดือน ปี พุทธศักราช สุดท้ายคือความว่า ต่อมาคือประเภท พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศัย และคำกล่าวอื่นๆ เริ่มจากการเขียนย่อคือชื่อประเภท ของคือชื่อผู้กล่าว กล่าวแก่คือกลุ่มผู้ฟัง เรื่องคือชื่อเรื่อง เนื่องในงานคือชื่องาน ณ คือชื่อสถานที่ เมื่อคือวันเดือนปี ลำดับต่อมาคือจากหนังสือ สุดท้ายคือความว่า ต่อมาคือประเภทบทสนทนา เริ่มจากการเขียนย่อเรื่อง คือบทสนทนา ของคือผู้พูด กับคือผู้ฟัง เรื่องคือเรื่องที่สนทนา เมื่อวันที่ เดือน ปี พุทธศักราช และสุดท้ายคือความว่า
โอ้โห เยอะจังเลยนะพี่ท็อปจำหมดได้ยังไง อ่านทบทวนบ่อยๆละสิ
เราไปพักกินขนมกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาพูดให้ฟังต่อ
ได้เลยค่ะ ระหว่างที่ท็อปกับพิมพ์ไปพักกินขนม ถ้าน้องๆคนใดสนใจทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวน ก็กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
มาพิมพ์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ อธิบายต่อได้เลย
รู้จักกับย่อหน้าที่เป็นส่วนต้นกันไปแล้วใช่ไหม คราวนี้เรามาดูย่อหน้าที่เป็นส่วนเนื้อเรื่อง ซึ่งจะมีหลักการย่อความดังนี้จ้ะ ในขั้นตอนแรก การย่อความต้องเก็บใจความสำคัญของเรื่องให้ครบ และเรียบเรียงโดยใช้สำนวนภาษาที่ถูกต้อง ต่อมาการเก็บใจความสำคัญของเรื่องจะต้องคำนึงถึงสาระต่อไปนี้ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อใด อย่างไร ใจความสำคัญคืออะไร แล้วนำมาเขียนเป็นสำนวนของตนเอง เน้นการใช้คำที่มีความหมายกระชับ ตรงไปตรงมา และไม่ใช้อักษรย่อ ข้อความที่มีเนื้อหาเป็นข้อๆ ต้องเรียบเรียงให้เป็นความเรียง ควรเปลี่ยนสรรพนามในเรื่อง เช่น ฉัน ผม ข้าพเจ้า คุณ เธอ เปลี่ยนเป็น พระองค์ ท่าน เขา เป็นต้น คำศัพท์ หรือคำศัพท์เฉพาะทางวิชาการ ควรเปลี่ยนเป็นคำธรรมดาที่ทุกคนเข้าใจ ยกเว้นคำราชาศัพท์จ้า และสุดท้ายการย่อจดหมายซึ่งมีรายละเอียดอยู่ที่ข้อความที่เริ่มต้น แล้วให้ย่อแต่ใจความของเนื้อหาจดหมาย
พี่ท็อปอธิบายให้ฟังอย่างนี้ คราวนี้พิมพ์ก็ย่อเรื่องได้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ท็อป
จ้า
และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวนั้น เรามาอ่านนิทานแล้วย่อเรื่องดูบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ครั้งหนึ่ง มีไก่กับกบเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งไก่บอกกบว่า
เห็นเมฆนั้นไหม ในไม่ช้าคงจะมีพายุฝน เรามาช่วยกันสร้างบ้านไว้อยู่กันเถอะ
อ๊อบอ๊อบบ้านฉันอยู่ในรูใต้แผ่นดิน ไก่เห็นกบไม่ช่วย ไก่จึงหาฟางหญ้าและเศษไม้มาทำเป็นบ้าน เมื่อบ้านเสร็จแล้ว ไก่จึงร้องบอกกบ
บ้านเสร็จแล้วยังขาดเตียงอยู่ มาช่วยกันทำเตียงเถอะ
เตียงของฉันคือดินในรู ไก่เห็นกบไม่ช่วย ก็ไปหาเศษไม้มาทำเป็นเตียงตามลำพัง เมื่อทำเตียงเสร็จแล้ว ไก่ร้องบอกกบ
ไปหาข้าวโพดมาเก็บไว้กินกันเถอะ
อ๊อบอ๊อบ แมลงแมลงในรูเป็นอาหารของฉัน ไก่เห็นกบไม่ช่วย ก็ออกไปหาข้าวโพดมาเก็บไว้ในบ้าน ในไม่ช้า ฝนก็ตกใหญ่ ฝนฟ้าคะนองและน้ำท่วม ไก่เข้าไปอยู่ในบ้านอบอุ่นสบาย กบจึงไปเคาะประตูบ้านไก่ ไก่ไก่เพื่อนรัก ขอฉันเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยเถิด
ก็บ้านของเธออยู่ในรูใต้แผ่นดินไม่ใช่เหรอ
ถ้าเธอไม่ให้ฉันเข้าไปในบ้าน ฉันจะเรียกแมวให้มากินเธอ แมวแมวมากินไก่ ไก่ตกใจจึงรีบเปิดประตูให้กบเข้ามาทันที เมื่อกบเข้าไปภายในบ้าน ก็ขึ้นไปนอนเตียงของไก่
เตียงของเธอคือแผ่นดินไม่ใช่เหรอ
ถ้าเธอไม่ให้ฉันนอนบนเตียง ฉันจะเรียกแมวให้มากินเธอ แมวแมวมากินไก่ ไก่จึงยอมให้กบนอนบนเตียง เมื่อถึงเวลาอาหาร ไก่ก็เอาข้าวโพดมากิน กบก็ขอข้าวโพดไก่กินบ้าง
อาหารของเธอคือแมลงในรูไม่ใช่เหรอ
ถ้าเธอไม่ให้ฉันกินข้าวโพด ฉันจะเรียกแมวมากินเธอ แมวแมวมากินไก่ ไก่จึงต้องแบ่งข้าวโพดให้กบกิน ต่อมาวันหนึ่งข้าวโพดหมด
กบช่วยขึ้นไปเก็บฟักทองลงมาฉันจะทำซุปฟักทองให้
กบชอบซุปฟักทอง จึงลุกขึ้นไปเก็บฟักทอง ทันใดนั้นเหยี่ยวบินผ่านมาเห็นกบอยู่บนหลังคาก็ดีใจโฉบลงมาเอากบไปกินเป็นอาหาร ไก่ก็อยู่ต่อมาอย่างมีความสุข
นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความเห็นแก่ตัว สุดท้ายตนก็จะแพ้ภัยตนเอง หลังจากที่อ่านนิทานกันไปแล้ว เราก็มาย่อความกันเลยค่ะ กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ การย่อความไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อาศัยแค่ความเข้าใจเท่านั้นก็ย่อความกันได้แล้ว วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คงต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปความรู้ไปแล้วในเรื่องของการย่อความนะคะ เขาก็จะบอกขั้นตอนวิธีการย่อความว่าเราต้องทำอย่างไรนะคะ คิดว่านักเรียนคงเข้าใจนะ ต่อไปมาเป็นเรื่องของงานของเรานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือของภาษาพาทีประกอบไปด้วยนะคะ หน้าที่ 71 นะคะ ในเรื่องของประชาธิปไตยใบกลางเนี่ยด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะพูดถึงเรื่องของการย่อความอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่านักเรียนดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถที่จะดูหนังสือเรียนประกอบไปได้นะคะ อันนี้คุณครูให้นักเรียนทำอะไรนะคะ คุณครูให้นักเรียน วันก่อนคุณครูให้นักเรียนอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบกลางไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนย่อความเรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะคะ ย่อความโดยใช้หลักการการย่อความตามที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วส่งคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งเลยที่นักเรียนทำงานส่งคุณครูนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนชื่อชั้นนะคะ เลขที่ส่งมาให้คุณครูทุกครั้งที่นักเรียนส่งงานนะคะ ไม่งั้นคุณครูจะไม่สามารถทราบได้เลยว่างานที่หนูส่งไลน์มาให้คุณครูเนี่ยเป็นของใคร เพราะบางคนไลน์เป็นไลน์ของผู้ปกครองนะคะ ไม่ได้เป็นชื่อของนักเรียน เพราะฉะนั้นย้ำนะคะว่าจะต้องส่งทุกครั้งเลยที่ส่งงานเนี่ยจะต้องเขียนชื่อส่งมาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ